ซน ฮึง-มิน กัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ อาจกำลังจะโบกมือลาเวทีพรีเมียร์ลีกเพื่อย้ายข้ามโลกไปสู่แดนลุงแซม กับแฟรนไชส์ที่มีชื่อเสียงอย่าง LAFC แห่ง Major League Soccer สหรัฐอเมริกา แม้โค้ชจะออกมาปฏิเสธ แต่เรื่องนี้มันยังไม่จบง่ายๆครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆ ที่แฟนบอลตัวจริง ห้ามพลาด ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของซน ฮึง-มิน เริ่มร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ทันทีที่นักข่าวโยนคำถามใส่โทมัส แฟรงค์กุนซือใหม่ของสเปอร์สเขากลับตอบอย่างมั่นใจว่าซนยังสำคัญกับทีม ทั้งในสนามและในห้องแต่งตัว โทมัส แฟรงค์เฮดโค้ชคนใหม่ของสเปอร์สได้ออกโรงให้สัมภาษณ์กับสื่อ Men in Blazers โดยยืนยันชัดว่าซน ฮึง-มินยังเป็นหัวใจของทีมสำหรับฤดูกาล 2025-26 ทั้งในสนามและนอกสนาม แต่ในทางกลับกันสโมสรต้นสังกัดอย่าง Tottenham Hotspur กลับไม่ได้ปิดโอกาสปล่อยตัวซน โดยเขาได้กล่าวว่า "He's our captain, a leader in the dressing room. I want him here." ดูเหมือนจะจบเนาะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ แหล่งข่าวใกล้ชิดในสโมสรกลับเผยว่าสเปอร์สไม่ปิดโอกาสขาย ถ้าได้ราคาที่เหมาะสม แปลว่าถึงแฟรงค์จะอยากเก็บไว้ แต่บอร์ดบริหารอาจคิดอีกแบบ แม้โทมัส แฟรงค์จะประกาศชัดว่าซน ฮึง-มินยังสำคัญกับทีม แต่ในความจริงแล้วผู้บริหารของ Tottenham Hotspur ไม่ได้ปิดประตูขายเขาเลยครับ จากรายงานวงใน หากมีข้อเสนอประมาณ 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 15 ล้านปอนด์เข้าถึงโต๊ะเจรจา สเปอร์สพร้อมคุยทันที อย่าลืมนะครับซน ฮึง-มินอายุ 33 แล้วและเหลือสัญญากับทีมอีกเพียงปีเดียวเท่านั้น การปล่อยตอนนี้อาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่สเปอร์จะได้เงินค่าตัวกลับมา ดังนั้นอย่าคิดว่าข่าวลือนี้เป็นไปไม่ได้ เพราะดีลนี้ขึ้นอยู่กับแค่คำเดียวเท่านั้น ราคา ศึกชิงตัวระหว่าง MLS กับซาอุ อย่าเพิ่งนึกว่ามีแค่ LAFC ที่อยากได้ซน ฮึง-มิน เพราะตอนนี้กำลังเกิดศึกแย่งตัวครั้งใหญ่ ระหว่าง Major League Soccer จากสหรัฐ กับ Saudi Pro League ที่พร้อมทุ่มไม่อั้น ฝั่งซาอุทุ่มข้อเสนอสูงเป็น 2 เท่า ถึง 40 ล้านดอลลาร์ หรือราว 30 ล้านปอนด์ พร้อมค่าเหนื่อยระดับแข้งแถวหน้าของโลก นี่ไม่ใช่แค่การเซ็นนักเตะ แต่มันคือศึกชิงสปอตไลท์ในวงการฟุตบอลโลก ว่าซน ฮึง-มินจะเลือกอะไร เงินก้อนโตจากตะวันออกกลาง หรือเวทีใหญ่ที่กำลังเติบโตในอเมริกา และสำหรับเจ้าตัว ทางเลือกนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของชีวิตค้าแข้งเลยก็ได้ แม้ฝั่งซาอุดีบุนเดสลีกจะทุ่มเงินมากกว่าเป็นเท่าตัว แต่แหล่งข่าววงในกลับเผยว่าซนฮึงมินเอนเอียงมาทาง LAFC มากกว่า เหตุผลสำคัญก็คือสหรัฐอเมริกาคือหนึ่งในเจ้าภาพฟุตบอลโลก 2026 และการเล่นใน MLS จะทำให้ซนเป็นตัวแทนเอเชีย บนเวทีที่โลกจับตามอง ซนนี้ไม่ได้มองแค่เรื่องฟุตบอล แต่คิดถึงภาพลักษณ์ บทบาทระดับนานาชาติ และการต่อยอดชื่อเสียงในตลาดสหรัฐที่ใหญ่สุดในโลก ถึงเงินจากซาอุจะล่อตาล่อใจ แต่ LAFC ให้มากกว่านั้น มันคือเวทีทองสุดท้ายในอาชีพของเขา เพื่อสร้างมรดกในวงการลูกหนังระดับโลกซันนี่อาจไม่ได้เลือกทีมที่จ่ายเยอะที่สุด แต่เขากำลังเลือกเวทีสุดท้าย ที่จะทำให้คนทั้งโลกจดจำเขา ในฐานะไอคอนเอเชียบนเวทีโลก ก่อนลุยบอลโลก 2026 ดีลนี้จะเกิดเมื่อไหร่ คำถามที่หลายคนรอลุ้นคือดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงไหม แล้วจะเกิดเมื่อไหร่ คำตอบคือยังไม่ใช่ตอนนี้แน่นอน เพราะซนฮึงมินยังต้องลงเล่นในทัวร์ pre-season ที่ฮ่องกงและเกาหลีใต้ ตามเงื่อนไขกับสปอนเซอร์ นั่นหมายความว่าการเจรจาจะต้องเกิดขึ้นหลังจบทัวร์และจะต้องปิดดีลทันทีก่อนเส้นตายตลาดซื้อขาย MLS วันที่ 2 กันยายน นาทีนี้เหลือเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น ทุกสายตาจับจ้องไปที่สเปอร์สว่าเมื่อจบทัวร์เขาจะเลือกอยู่ต่อหรือเริ่มต้นบทใหม่ที่อเมริกา ตลาดซื้อขายไม่เคย predictable แต่สำหรับดีลนี้ทุกอย่างกำลังเดินหน้าเข้าสู่ช่วงตัดสินใจอย่างแท้จริง ดีลนี้เกิดขึ้นจริง LAFC จะไม่ได้แค่กองหน้าฝีเท้าจัดจ้านจากพรีเมียร์ลีกเท่านั้น พวกเขาจะได้มากกว่านั้นเยอะมาก 1. ซนนี่คือซูเปอร์สตาร์ตัวจริง ไม่ใช่แค่ของเกาหลี แต่ของทั้งเอเชีย เขาเคยคว้ารางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกและได้รับการยอมรับจากนักเตะทั่วโลก 2. LAFC จะได้แฟนบอลนับล้านจากทั่วเอเชีย โดยเฉพาะเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น จีน และไทย เสื้อแข่ง ตั๋ว สปอนเซอร์ และยอดผู้ชมในโซเชียลมีเดียจะพุ่งทันที และ 3. พวกเขาจะได้หน้าเป็นตัวแทนของลีก MLS ระดับนานาชาติ โดยเฉพาะช่วงนับถอยหลังสู่ฟุตบอลโลก 2026 ที่อเมริกาเป็นเจ้าภาพร่วม นี่ไม่ใช่แค่การซื้อขายนักเตะธรรมดา แต่มันคือการลงทุนระดับโลกที่พร้อมเปลี่ยน LAFC ให้กลายเป็นสโมสร International ที่สุดในประวัติศาสตร์ MLS คำถามคือ ใครจะกล้าปฏิเสธโอกาสแบบนี้ สรุปแบบไม่ต้องอ้อมค้อม ดีลนี้ยังไม่ปิด แต่ชัดเจนว่าทุกฝ่ายพร้อม ถ้าเงื่อนไขมันลงตัว ท็อตแนมพร้อมปล่อย ถ้าได้เงิน 20 ล้านเหรียญ LAFC พร้อมรับเพื่อยกระดับทีมและลีก และซนฮึงมินกำลังอยู่ในช่วงชั่งใจ ระหว่างเงิน ชื่อเสียง และอนาคตฟุตบอลโลก ส่วนอีกทางซาอุดีโปรลีกก็ยื่นข้อเสนอที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธมากกว่า 2 เท่า คำถามคือซนนี่จะเลือกทางไหน เลือกความยิ่งใหญ่บนเวทีอเมริกา หรือเลือกความมั่งคั่งในตะวันออกกลาง หรือเขาจะอยู่ต่อกับไก่เดือยทองอีกปี ตลาดนักเตะยังไม่ปิด เกมนี้ยังมีเวลา และซนฮึงมินยังไม่เลือกข้าง คุณคิดว่าซนนี่ควรย้ายไป LAFC หรือควรอยู่ต่อกับสเปอร์ส แล้วข้อเสนอจากซาอุที่แพงกว่า จะเปลี่ยนใจเขาได้หรือไม่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกฟุตบอลครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ